โอเคนะครับอัดเรียบร้อยส่งต่อมาในสมบัติข้อที่5คือสมบัติการแจกแจง การแจกแจงนี่คืออะไรการแจกแจงเนี่ยนักเรียนดูเครื่องหมายดีๆ มันสามารถนะครับฟังนะ แจกแจงเนี่ยเราต้องมีการคูณอยู่แน่ๆหนึ่งตัวดำเนินการแต่ข้างในเนี่ยครับที่มันเป็นเครื่องหมายบวกกับบวกตรงนี้มันสามารถเป็นลบได้ แต่ในที่นี้เขายกมาเฉพาะเครื่องหมายบวกมาให้นักเรียนดูก่อนนะครับการแจกแจงคืออะไรสมมุติถ้าหนูเจอวงเล็บนะครับถ้านักเรียนเจอวงเล็บ ที่มันอยู่ในรูปแบบของ root a คูณนะครับ root b บวก root c แบบนี้ นะ การแจกแจงคืออะไรคือการนำ root a ตัวนี้นะครับที่มันทำการคูณอยู่เข้าไปกระจายในวงเล็บ นำ root a ตัวนี้กระจายเข้าไปในวงเล็บก็จะได้เป็น root a คูณ root b กับ root a คูณ root c แบบนี้ งงไหม งงไหมมีใครไม่เข้าใจตรงนี้ไหม การแจกแจงเนี่ยคือการนำตัวคูณที่อยู่นอกวงเล็บเนี่ยครับนำตัวคูณที่มันอยู่นอกวงเล็บเนี่ย กระจายคูณเข้าไปในวงเล็บได้เลยนะไม่ต้องรีบทำในวงเล็บก่อนนะครับเอาตัวคูณตัวนี้กระจายเข้าไปก่อน นะนี่แบบนี้เขาเรียกว่าการแจกแจง ดูมีตัวอย่างให้ดูอย่างตรงนี้คือ root 11นะครับคูณกับ root 15บวก root 13เราจะไม่เอา root 13กับ root 15บวกกันก่อนแต่เราจะนำ root 11ตัวนี้ คูณเข้าไปในวงเล็บก่อน นะ โอเคนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องการบวกการลบการคูณการหารในรูปแบบของ square root a ทีนี้มาดูในเรื่องของการบวกการลบนะครับสมบัติตัวนี้นักเรียนจำจดไว้นะ แคปรูปไว้แล้วก็ไปจดตามหลังมานะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการดำเนินการการบวกกับการลบก่อนนะครับในเรื่องของ square root จงหาค่าเห็นไหมจงหาค่า root 3บวก5 root 3 2 root 3บวก5 root 3วิธีการบวกทำยังไงนะครับ วิธีการบวกกับการลบนะครับที่มันเป็นรูปแบบของใน square root เราต้องมี square root ที่มันเหมือนกันก่อน นักเรียนมองเผินๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใช้สูตรอะไรแต่ที่จริงมันใช้สมบัติอะไรเอ่ย การแจกแจงนะคือไอ้2เนี่ยมันคูณกับ root 3ใช่ไหม2ตัวเนี้ยมันคือ2คูณกับ root 3ไอ้ root 5 root 3ตัวนี้ก็คือ5คูณกับ root 3มี root 3ทั้งคู่นะครับเราดึงออกมาไว้ข้างนอกแบบนี้ก่อน แล้วก็ให้2กับ5มันทำไมกัน บวกกันอันนี้คือการทำย้อนกลับของสมบัติการแจกแจงเห็นไหมมันทำย้อนกลับมาย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปให้มันอยู่ในรูปแบบของ ให้มันอยู่ในรูปแบบที่มีวงเล็บนะครับก็จะได้ผลบวกออกมาคืออะไร7 root 3ว่าง่ายๆการบวกกับการลบเนี่ยเราต้องมี square root ที่มันเหมือนกัน ถ้า ไอ้ square root ตัวนี้มันไม่เหมือนกันเราไม่สามารถทำการดำเนินการบวกหรือลบได้โอเคไหมครับ อย่างข้อนี้นะครับอย่างข้อนี้ เนี่ยเราก็ต้องกลับไปย้อนเกี่ยวกับเรื่องของ square root ในการหาค่าผลลัพธ์ ของมันก่อน root บางตัวครูบอกแล้วมันสามารถถอด root ออกมาได้สามารถดึงออกมานอก root ได้นะครับอย่างข้อนี้6 root 8บวกกับ3 root 18นะ6 root 8บวกกับ3 root 18นะครับ ไอ้ root 8เนี่ยเราเคยทำมาแล้วนะครับมันสามารถ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ครูครับเปิดกล้องไม่ได้ โอเคต่อนะครับอย่างข้อนี้นะครับอย่างข้อนี้นะเราต้องทำให้ ไอ้ root 8ข้างในเนี่ยมันสามารถ ถอด root ได้นะครับมันจะถอด root ได้ประมาณ มันจะถอด root ออกมาเป็น2 root 2ถอด root ยังไงก็คือเห็นไหมเขากระจายตัวประกอบของ8มามันก็คือ2คูณ2คูณ2คูณกัน3ครั้งนะครับ6เนี่ยคูณกับ2คูณกับ square root 2คูณ2คูณ2นะครับ เราก็สามารถทำไมจับคู่นะครับ2ออกดึงออกมาไว้นอก root ได้1ตัวจำได้ไหมขั้นตอนนี้ที่ครูเคยสอนไปวิธีลัดคือถ้าเจอเลขเดิมๆนะครับเลขเหมือนกันใน square root เราสามารถดึงออกมานอก square root ได้นะครับดึงมาอยู่ข้างหน้า square root ได้นะครับเสมอ นะอย่างข้อนี้ไอจาก6 root 8เนี่ยมันก็ดึงออกมาเป็นเท่าไหร่เป็น6คูณ2 root 2หรือก็คือนะครับ 12 root 2นั่นเองนะ อันนี้ดูเฉพาะตัวหน้าก่อนนะ อย่าเพิ่งไปดูตัวหลังนะ ตอนนี้ไอ้6 root 8เนี่ยมันดึงออกมานะครับ ดึงตัว สามารถหาผลลัพธ์จากการใช้ square root เนี่ยออกมาเป็น12 root 2แล้วมาดูตัวหลัง ตัวหลังเนี่ยคือ3คูณกับ root 18นะครับ3คูณกับ root 18ไอ้ root 18เราก็ดูตัวประกอบของ root 18มันมีอะไรบ้าง root 18มันก็มี2คูณ3คูณ3นะครับ2คูณ3คูณ3ซึ่งไอ้ root 18นะครับ เราสามารถถอด root นะครับ หรือว่าดึงตัวเลขนะครับ ที่มันมี เลขมีหน้ามีเลขเหมือนกัน หรือว่าที่มันสามารถยกกำลังสองภายใน root ได้ก็คือเลข3เราก็ดึงออกมานอก root ก็จะได้กลายเป็น3คูณ3 root 2เห็นไหม ก็จะได้เป็น12 root 2บวกกับ9 root 2ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้9 root 2ตรงนี้มันก็มาจาก3 root 18โอเคปะ ทีนี้ทำไง root เหมือนกันฮะถ้า root เหมือนกัน root 2กับ root 2เจอกัน ก็คือนำเลขตัวหน้า root เนี่ยมาบวกกันได้เลยโอเคไหมครับ ถ้าตัวเลขใน root เนี่ยมันเหมือนกันนำตัวเลขหน้า root มาบวกกันได้เลยโอเคไหม ทีนี้ก็จะกลายเป็น12บวก9นะครับคูณกับ root 2ซึ่งคำตอบออกมาคือ21 root 2แบบนี้ เข้าใจป่ะ มีใครงงตรงนี้ไหม ไม่นะโอเค เดี๋ยวมาลองทำกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้คือเรื่องที่ครูนี่ไป ครูรีบไปหน่อย อ่ะมา จะลองทำดูสัก4ข้อนะครับ โอเคมาดูข้อแรกกัน อ่ะลอกโจทย์ลอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับจะมาลองทำพร้อมกันนะ ลองทำพร้อมกัน4ข้อเว้นไว้สักข้อละประมาณ 4-5 บรรทัดนะครับลอกโจทย์ไว้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกัน เพราะชนะศึกใช้คอมก่อน แป๊บนึงนะนักเรียนล็อกโจทย์ไปก่อนนะครูขอคุยชนะศึกวันนึง ชนะศึกได้ยินเปล่ามีไมค์ไหม ไม่ค่อยได้ยินว่ะเดี๋ยวนะอ่ะ เห็นปะวะ ไม่ได้ไม่ชัด เอางี้ชนะศึกจะรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวชนะศึก โอเค ต่อ น่าจะลอกโจทย์กันเสร็จแล้วนะ ครูขอดูข้อแรกก่อนนะทุกคนช่วยกันทำนะครับจงหานะครับผลลัพธ์ของแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับข้อแรกคือ6 square root 25บวกกับ5 root 9นะครับนักเรียนจะเห็นว่าไอตัว square root กูบอกแล้วว่าถ้ามันเหมือนกันนะครับให้จับเลขตัวหน้ามาบวกกันได้เลยนะครับตามเครื่องหมายในการดำเนินการนะ แต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่เหมือนกันล่ะจะทำยังไงนะครับจะทำยังไงดีนะ ข้อนี้นะครับดูไว้นะ อย่างข้อนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อเลยคืออะไรก็คือ เดี๋ยว ใหญ่ไป ไอ้6 root 5เราสามารถถอด square root ได้คืออะไรข้างใน25เนี่ยมันคือตัวอะไรคูณกันมันคือ5คูณกับ5โอเคนะครับ บวกกับ5คูณ ไอ้9มีตัวประกอบคืออะไรก็คือ3คูณ3ทีนี้กูบอกแล้วว่า root 5สามารถถอด root ได้ถอด root มาเหลือ เปิดไมค์คุยกับกูได้นะ ถอด root มาเหลือ5นะครับปึ๊บปึ๊บนะบวกกับ5นะครับ root 9นะครับมันคือ3คูณ3สามารถถอด root ได้เป็น3นะครับปึ๊บปึ๊บข้อนี้6คูณ5ได้30บวกกับ5คูณ3ได้15ดังนั้นข้อนี้30บวก15จึงมีคำตอบเป็น45เป็นคำตอบของข้อนี้ นะ มีใครงงไหมว่ามันมาได้ยังไง
ไม่งงครับ
โอเคนี่นันสอนอยู่นะ อ่ะข้อ2นักเรียนลองทำดูเอง ครูให้เวลา2 นาทีนะครับลองทำดู ข้อ2นะ
ครูแมนคะ
ครับผม
แล้วห้องหนึ่งกับห้องสองเมื่อกี้ต้องจำสูตรอยู่ไหมคะ
สูตรอย่าเพิ่งจำต้องมาเรียนเรื่องนี้ก่อนสูตรไม่ต้องจำแล้ว เดี๋ยวครูอัดวิดีโอใส่ไปแล้วก็อันนี้บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับครูสอนผิดบทไปหน่อย จำผิดครูนึกว่าจบแล้ว ลืมไปว่าเมื่อวันจันทร์ครูไปตุครูติดธุระ ครูไม่ได้สอนต่อ อ่ะข้อนี้นะครับ มาครูเฉลยแล้วนะ ก็ยังเหลืออีกนาทีหนึ่งนักเรียนลองทำดูก่อน โอเคหมดเวลามานะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนแยกตัวประกอบในรูทดูซิว่ามันสามารถถอดได้ไหม ออกมาจะเป็น4คูณกับ11นะ อ่ะไอ44มันคือ10กับ11ใช่ไหมต่อนะ ไอรูท99คืออะไรก็คือ9นะครับคูณกับ11เหมือนกัน เห็นไหม แต่ทีนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า มันมีตัวอะไรมันมี4กับ9ซึ่งมันสามารถแยกตัวประกอบได้อีก งงป่ะตรงเนี้ย4เกิดจากอะไร
ไม่งงค่ะ
โอเค4 เกิดจาก
สี่เกิดจากสอง
2คูณ2นะครับคูณ11ข้อนี้เครื่องหมายเป็นลบ ไอ้9เนี่ยก็เกิดจาก3คูณ3คูณกับ11นะ ดังนั้นข้อนี้มันสามารถดึงรูทออกมาได้ก็จะได้กลายเป็นอะไร3คูณ2รูท11ลบกับ3รูท11ตรงนี้นะครับ2คูณ3คูณ2ได้6รูท11นะครับลบกับ3รูท11เห็นไหมมี square root นะครับ square root มีหน้าตาคล้ายกันให้นำเลขหน้า root มาทำไมกันมาดำเนินการกัน
มาบวกกันเอ้ยเอามาลบ
ลบได้เลย
มาลบกัน
ก็คือ6ลบ3นะครับคูณกับ root 11ก็จะได้กลายเป็น3 root 11แบบนี้ ต่อมาในข้อ3นะครับข้อ3จะยากขึ้นหน่อยนะขอทำเลยนะทำไปพร้อมๆกันเลย7 root 3ไอ้2 4 3เราไม่สามารถแบบหาตัวประกอบโดยตาเปล่าได้แล้วก็ทำการหารสั้นมันนะ ไอ้2 4 3เนี่ยนะครับพอหารสั้นเรียบร้อยแล้วเราจะรู้ทันทีว่ามันเกิดจาก3คูณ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 3ทั้งหมด5ตัวนะ บวกกับ4 3 2อย่าง4 3 2นะครับก็จะเกิดจาก3คูณกัน3ตัวกับ4อีก2ตัวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราสามารถดำเนินการต่อได้แล้ว7 root 3ยังทำอะไรไม่ได้ทิ้งมันไว้ก่อนนะครับแต่ทีนี้มาดูใน บทถัดมาก็คือ เราสามารถดึง3ออกจาก square root ตรงนี้ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
สองตัวเอ้ยสาม
สอง
2ตัว นะครับ2ตัว ติดไว้1ตัวนะครับเพราะมันไม่มีคู่นะครับพอไม่มีคู่เราไม่สามารถออกมานอกรูทได้นะ ต่อมานะครับ รถหลังตรงนี้เห็นไหมเราสามารถดึงออกมานอกรูทได้กี่ตัว
สองสามได้หนึ่งตัวสี่ได้หนึ่งตัว
3ได้1ตัว4ได้1ตัวนะครับทิ้งรูท3ไว้ เห็นไหมทีนี้เราก็จะได้แล้วว่ามันคืออะไร7 root 3ลบกับ9 root 3บวกกับ12 root 3ตรงนี้มีใครตามไม่ทันไหมว่ามันมาได้ยังไง โอเคทีนี้ต่อนะครับ ทีนี้ root เหมือนกัน root เหมือนกันพูดซ้ำแล้วนะมี root 3เหมือนกันหมดให้นำเลขตัวหน้ามาดำเนินการก็คือ7ลบ9บวก12นะครับในวงเล็บเลย ปึ๊บ เขียนไม่สวยเอาใหม่3แบบนี้ก็จะได้7ลบ9เหลือเท่าไหร่เอ่ย7ลบ9เหลือลบ
สอง
2ลบ2บวกกับ12เป็น
10
เป็น10ก็จะได้เป็น10 root 3นะครับข้อนี้ตอบ10 root 3โอเค ข้อสุดท้ายของวันนี้ข้อที่4 นะเกี่ยวกับการดำเนินการการบวกการลบนะ ของ เลขที่ติด square root นะครับ หรือเลขที่ติด root นั่นเอง ปะ15นะครับ12ข้างในแยกตัวประกอบให้ครูหน่อย12เกิดจากตัวอะไรคูณกัน
สามสี่
เกิดจาก3คูณกับ4นะครับต่อมา7575ห้องอื่นช่วยตอบหน่อยครับว่า75เกิดจากตัวอะไรคูณกัน ตัวประกอบของมันอ่ะ75ช่วยคิดด้วยก็ได้5
ห้าห้าสาม
ไม่ใช่ผิดเขียนผิด โอเคเกิดจาก5คูณ5คูณ3ตัวสุดท้ายแล้ว13 root 27 root 27 27เกิดจาก3คูณ3คูณ3นี่ทำให้เลยนะครับอ่ะทีนี้ได้เวลานักเรียนโชว์ฝีมือแล้วนะครับถอดรูทออกมาให้ครูหน่อยแล้วก็หาคำตอบดูซิว่าข้อนี้นักเรียนตอบได้เท่าไหร่กัน ลองทำกันเองนะครับอย่าเพิ่งเฉลยนะใครทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเฉลยนะครับ ครูจะ
ครับ
ดูว่า
12นี่ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น4คูณ3อย่างเดียวอะไรใช่ไหมคะ
ได้ครับ ตรงนี้มีใครสงสัยไหมว่าครูให้ทำอะไร จะมีใครสงสัยอยู่ไหมครับ ตรงนี้ให้หาผลลัพธ์แล้วนะครูตอนนี้ครูแยกตัวประกอบให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ทำการดำเนินการต่อนะครับถอดตัวไหนสามารถดึงออกมานอกรูทได้นักเรียนก็ทำนะตัวไหนสามารถดึงออกมาได้ก็ดึงตัวไหนดึงไม่ได้ก็ทิ้งไว้ในรูทแบบนั้นนะครับ นี่4มันสามารถดึงออกมานอกรูทได้ไหมจำรูท4ได้ไหมรูท4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้านักเรียนไม่ต้องถ้านักเรียน เก่งแล้วอ่ะมันสามารถมองแล้วรู้ได้เลยว่า4มันสามารถดึงออกมานอกรูทได้เลยแต่มันต้องกลายเป็นเลขอะไร
อ่านคะแนนได้ไหมครับมีสาระเลยอ่ะ โอ้โห แก้มนี่เยอะ นี่เนี่ยได้ไหมครับ เปลี่ยนกระเบื้องเลยนะครับ
เลข4ตัวนี้ถ้ามันอยู่ในรูทนะครับนักเรียนสามารถดึงออกมาไว้นอกรูทได้เลยโดยมันจาก4มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่มันจะกลายเป็นเลข
สอง
สอง
พจน์นี้นะครับ5คูณกับ8คูณกับ root 5คูณ root square root 5คูณ5คูณ3นะ square root 5คูณ5คูณ3 8ตัวนี้นะครับก็จะได้ พจน์กลางนี้ก็จะได้เป็น8นะครับคูณอยู่กับ5แล้วก็ติด square root อะไรไว้3ไว้นะครับ
จะ
โอเคต่อมาข้อนี้พจน์หลังนะช่วยทำไปเลย คูณกับ3 root 3แบบนี้ จับคูณกันนะครับ5คูณ2ได้30นะครับ square root ทิ้งไว้ติดดึงลงมาไว้แบบนั้น8 5 40นะครับแล้วก็ root 3 13คูณ3ได้
สามเก้า
39 39นะครับ39คนที่ไหนเนี่ย คนอื่นที่ไม่เปิดกล้องนี้พร้อมออกใช่ไหม ที่ไม่เปิดกล้องเรียนกันเนี่ย ไอห้องหนึ่งห้องสองครูไม่ว่าหรอกเขาเปิดแล้วเขาเรียบร้อยหมดแล้วเขาครูให้เขาเข้ามาเรียนซ้ำอีกทีหนึ่ง ต่อมานะครับ เดี๋ยวครูดูเครื่องหมายก่อนถูกป่าวถูกจากนั้นถ้าเราเอามาทำอะไรต่อ เลข square root มัน
เอามาลบ
เอามาลบกัน
ไปเอาเลขหน้า square root มาทำไมกัน
เอามาลบกัน
ลบ
มาลบกันก็คือ30ลบ40ลบ39ทั้งหมดนะครับแล้วก็คูณด้วย root 3ลองลบกันซิได้เท่าไหร่
หักคะแนนได้ไหมครับ
ได้-49 รูทสาม
ไม่ได้หรอครับก็ได้อะ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
แก้นี่เยอะ ไม่เนี่ยได้ครับ
ลบ10ลบ10ได้ลบ
แก้แล้วไม่ได้
49 root 3โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีใครสงสัยไหม ลบไอ้ตรงนี้นะหนูเรียนดูดีๆนะย้อนกลับไปเรื่องการบวกลบเลขปกตินะครับ30ลบกับ40ค่าน้อยลบกับค่ามากเลขมันจะติดลบ30ลบ40ก็จะได้เป็นลบ10เอาลบ10ตัวเนี้ยลบกับลบ39ต่อก็เหมือน เราเป็นหนี้เขาอยู่แล้ว39บาทเราขอยืมเขาไปอีก10บาทแสดงว่าหนี้มันต้องทำไมขึ้น
ต้องเพิ่มขึ้น
ต้องเพิ่มขึ้นจากตอนแรกเรามีอยู่39อยู่แล้ว เราไปขออีก10บาทมันก็กลายเป็น49บาท ตามนี้แต่มันเป็นเลขที่ติดลบโอเคไหม โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะ